สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเกม Geometry Dash นะครับ นี่ก็มาเล่น map เหมือนเดิม อีกครั้งนี้เป็นแบบพูดนะครับก็ map แบบ เคลื่อนที่เองครับ เราไปเล่นกันเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการ
กูนี้จะเป็นกลุ่มเคลื่อนที่นะครับ คือตัวคนนี้คือตัวละครของผมเอง จะได้บนเป็นเวลา โอเค อะไร ตัวมันไปไม่ได้ต้องกระโดดลงไป อยู่ทางซ้ายทางขวาดิ ไปทางนี้ดีกว่า อะไร ดูมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่รู้แม่เหล็กไปทำอะไร เดี๋ยวเข้าไปมิตินี้ เอวจะเล่นตั้งแต่นี้ไปถึงอันนี้ก่อน โอเคดูมันเราต้องได้สองกุญแจก่อน โอเค นะ โอเคกุญแจ โอเค แล้วก็ไปไม่รู้เรื่องครับ เฮ้ยมีสีแล้ว ลงไป ไป เลย โอเคไว้กุญแจมันอีมาจะอยู่ตรงนี้ มาดีกว่าดูกุญแจเหมือนเดิม เอ้ยเร็วเร็วเลย กุญแจ คนด้านล่าง โอเคว่า โอเค กดงั้นโอเคหมุนได้ โอเคเราไปกันเลย ดูมันจะเป็นปราสาทนะ โอเคก็จะไปทางนี้ก่อน โอเค กด นี่อะไร เลือกเนี่ยลงไปก่อน โอเค อะไรเราไปทางนี้ก่อน กูข้ามก็ข้ามไปเลย นี่เลยอ่ะ เดี๋ยว เวลา เดี๋ยว เยี่ยวิ่งส่องกระจกตัวเอง เดี๋ยว
ช่วงนี้ฝากตัวเองด้วย
ก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องไป เรียกกุญแจก่อน ที่หลังขา ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวข้าม
ตัว
โอ้
ตัวเอง
ไปมีสู้วิ่งเอาสู้แล้วกัน ไป โอ๊ย ที่ดูมันมีเรื่องจำกัดโอ๊ย เย้ เรื่อง โอ๊ยแล้ว ต้องสู้มันอย่าโอ๊ย นี่ไม่ชอบเลย โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว ยากมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ อุ้ย เหมือนเป็น เดี๋ยวแล้วก็โอเคนะแล้วก็ จะไล่เก็บ โอเค โอ๊ะอีกแล้ว วิ่งก่อน โอ้ยอีกแล้วกัดอีกแล้วจะตายแล้วเนี่ย วิ่งดีกว่า
คนที่
โอเค
ไม่รีบตัว ก็เหมือนคนที่ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ แต่เชื่อ
เก็บเลือดอีก10 HP
ก็นำพาให้ผิดหวัง
โอเค ลงด้านล่างเหมือนเดิมเราจะเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว โอเคนี้เลือดเต็มแล้ว ไปสู้กับตัวนี้
ไม่เคย
เอาสู้
ไม่อยาก
อุ้ยโอเค โอเค โอ้ย โอเค โอ้ เว้ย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  โอเคเงี้ยว โอเค อีกแล้ว โอ้ย โอเค โอเคตัวละ โอเค นี่ก่อน เกมว่าติดเรื่องเดิม ที่เราฆ่าเราก็ ฆ่าฟักทองให้หมดนะครับ มันเลือดเต็มแล้ว เอาสู้ แล้ว เว้ย โอเครถ โอเค ไปสู้มันต่อ โอเคแล้วก็ถ่ายคิว เย่ ได้อีก8เหรียญ ดูเวลาดีกว่า สวยแล้ว คือถ้ารู้ที่ผม รู้มานะครับ คือเมื่อไหร่ที่มันถึงตี 2 ทุ่มพอดีเป๊ะนะครับ เกิดการ ตีเหล็ก ดูเหล็กดูเหล็ก รีบออกไปไม่งั้นเอ้าโดนผีหลอก เราต้องรีบออกไป เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเราสามารถสู้กับผีได้เราค่อยสู้ผี โอเค ต้องรีบไป โอเค เย่ชนะแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยไปต่อ part 2ครับขอตัวลาอย่าลืมกดไลค์กด สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใหม่เยี่ยมใหม่ด้วยกดติดตามช่องโอเคเอชินด้วยแล้วช่องการ gunx5 นะครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าแล้วค่อยต่อ part 2เดี๋ยวครั้งนี้ สู้กับไอ้ตัวนั้น